สวัสดีครับผม พี่น้องหัวใจเดียวกัน คุยกันองค์อิงเพชรบ้านแพงลูกสาวของเรา ก็มีก็สิไปเปลี่ยนยางครับ เตรียมงานเปิดฤดูกาลลูกสาวล่ะ ไปเปลี่ยนยางไหมครับยางเก่าเบอร์อยู่ล่ะจากที่ตะล่อนไปหาอีหลามา ไปหนุ่นไปนี่ ไอ้หอบฟันซื้อรถเจ้าของ วันนี้ก็ เดี๋ยวครับถ่าห้ามเปิดครับบ้าน10 โมงเลย เขาก็สิได้ไปเปลี่ยนยางเตรียมความพร้อมของรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เพื่อสิไปหาลูกสาวหล่ะ ของเขาเนาะ ก็คือว่าความหักความแพง มือแล้วเห็นเรายิ้มเพิ่นเลยปะมีความสุขเนี่ย ก็มีหลากไปส่ง เนาะพอแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวครับ กับครูเอครับที่หัวหินครับกับมือนี้ก็ส่งมือเป็นมือสุดท้ายเนาะก็ ครับ ความหักที่ครูเอไม่ให้ดีหลากอะ บอกเป็นคำพูดว่าอะไรครับ พันแอร์อยู่ห่อน เดี๋ยวจับแอร์ เสียงดัง พันพัดลมเอา กันแล้วครับ พูดถึงความหักความแพง แต่อยากคำว่าไม่เพิ่งสอน หลายอย่าง ก็ขอให้ครูเอครับสู่สวรรค์สันฟ้าครับ เป็นนางฟ้าถึงสวรรค์เนาะ คนที่อยู่ต่อก็ ซอยอุ่มชู ซอยสั่งสรรค์ผลงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำพันโชว์ นำทีมโดยพ่อกันชัย แล้วก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมอีลาน้อยบอโจ นางเอกพระเอกใหม่ นางเอกก็เอาเมม พระเอกก็อันนั่นแหละ หัวแล้วล่ะครับทุกคนถ้าเบิ้ง ว่าเราเสียงดีเลย เสียงดีแฮงพระเอกใหม่ก็ได้ ครับไปให้กำลังใจได้ครับ วันเป็นคลิป เบาเอกอะอีหลาติดฝนเนาะ ตอนนั้นผมก็เรียนงานอยู่หลักกระบังอีหลาก็อยู่แถววังน้อยอีหยังนะ แล้วก็มื้อนี้คง เรียกงานกับอีหลาตีกลับเลย เห็นพ่อเอกว่าเนี่ย จะให้ ทีมงานครับมอบความสุขเดินทางปลอดภัย กลับบ้านกลับซอง เฮาได้เตรียมตัว เปิดวงบุญกฐิน บ้านอีหลาน้อย เขากำลังงามนะครับไปเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศเข้าบ้านอีหลาเนี่ยตอนปกติงามงามกินแบบ เวลาเราเดินผ่านกลางคืนนะ กลิ่นจะโชยแบบ คือว่าบ้านอีหลาสิเป็นอยู่กลางทุ่งนาครับ อยากให้ไปครับใครว่าจะไปนะ ผมอยากให้ไป ขออยากเซ็ตผมนะใช่หวีเสียครับ นะครับ ไปให้นักใจอีหลาได้ บัตรกะทักเพจไปเลยครับ เพจพ่อแม่องอิง ลำเพลิน Official เนาะ กลับไป ซื้อ ออนไลน์ครับจองตั๋ว เสื้อกันยังมีอยู่ครับ เสื้อสามสี เสื้อเปิดฤดูกาลใหม่นะครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆ ไปให้กำลังใจลูกสาวกันเยอะๆ นี่เสื้อไหมผมก็มักเลย เสื้อที่เห็นบ่ เนี่ย บ่ภาพนี้ครับภาพนี้นะฮะ เนี่ยหวานๆนะ นี่นี่หวานๆยิ้มนี่พูดอ่ะ ปากจู นี่ก็ซื้อนะย้วยพุทธมณฑล โมเมนอยู่นวนคร งามงามผมว่าผมมักอยู่งาม ผมก็ใส่เรื่อยครับ ใส่ออกงานเนี่ยใส่ไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยว อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ไม่แค้นหาเสือหัก เลยเขียน ผ่านไปก่อน ปากจู อีลาใส่เสื้อด้วยครับเห็นอยู่ว่าในเพจ เสื้อเพิ่นเพิ่นวนอยู่ตัว เสื้อสี ครีม สีชมพูกับงามงามเบิดผมสั่งมาแล้วสามสีครับ ผมสั่งมาแล้วสามสี แต่ว่ารอพี่เต้ยกำลังส่งครับ รอพี่เสียเตยนะเสียเตยเพิ่น คนออกแบบ นี่แหละ เห็นประเทศยังเหรอ เป็นดอกเอียงเหรอ เลยรับมาอาทินครับงามงามที่เป็นหอยเป็น อะไรแมงมุมเป็นอะไรเป็นมีโอ้หอยเต็ม แต่ซีไฮมูครับเอาปลาปองปลาเหมันอยู่ ไว้ใส่ดาวเนาะ ไว้ใส่ดาวปลาปองอะไรอย่างเงี้ยงาม มี งวดที่เราได้ปอกแขนมายังอยู่ได้ปอกแขน ไปใส่ดาวเหรียญอุดหนุน มวนครับไปบ้านนี่ล่ะเป็นครอบครัวเองครับ ไปมวนน้ำกัน หลายอย่างหลายแนว ก็ ฮักกันมันแก่นคือเก่าครับ พ่อแม่เฮา ดูแลลูกสาวกันไป อย่าลืมครับไปเบิ่งดีๆเพจอีหลาเด้อ เพจปลอมหลายแห่ง นี่ครับตื่นเช้าก็มาเห็นรอยยิ้มมันก็ นะครับ พูดแล้วน้ำตาไหล ถ้าว่าเรื่องอีหลาเดี๋ยววันเหมือคือว่าความประทับใจหลายอย่าง ตื่นมาก็เบิ่งคลิป อีหลา พ่อเอก กูมือเนี่ยสิมีพ่ออิชิตะเนี่ย นั่งเราฟังคุย ม่วนไปเรื่อย เราก็เว้าเรื่องลูกสาวไป ความฮักความแพงของพ่อฮักอีกคนหนึ่ง ผมว่าบ่มีไผฮัก <coughs> ฮักทอๆกันเลยครับอีหลาคือว่า ฮักแบบว่า ฮักบ่มีเงื่อนไขแบบว่า ได้เห็นหน้าได้เห็นรอยยิ้มก็ดีใจแล้วเนาะ นี่แหละครับ ฮักก็เป็นดน ฮักลูกสาวดูแลลูกสาวหน้าเวทีซอยกันดูแลครับ ซอยดูแล ผู้นั้นนี่ผู้นี้ดึงผู้บ่ดึงตั้งใจดึงอ่ะอาจสิฮักแห้ง ก็ดูแลกันไปกับลูกสาวเฮา ฮักกันมันแก่น เนี่ยผมมักรูปเนี่ยพี่เตยพูดสติ๊กเกอร์มาขายป่ะ ที่ใส่บัตรโทรศัพท์ไว้ <laughs> เหมือนได้ให้มาอยู่ได้มาดนแล้วครับ ได้มาดนแล้ว